โอ้โห ชิลิน นี่อะไรเนี่ย
นี่อะไรเนี่ย
<laughs> ชอบไหมคะ ชอบไหมลูก
แปะแปะแปะไปให้
ชิลินชอบไหม
ไปฆ่ามา
ใช่นะอุ้มน้อง อุ้มน้อง โอ้ยน้องไก่อื้อหือ so cute ไหมคะ
Peekaboo.
เป็นไงอ่ะลูก
Peekaboo.
มันเป็นอะไรอ่ะ โอ้ยโอ้ย
ไปฆ่ามา
ใช่หน้าอย่าแกล้งน้อง โอ้อะโอโอหน่อยเร็วโอ้ย What do you say? เอกเอกเอกไปไหนอะพาไก่ไป sleep แล้วเหรอ พาไก่ไปนอนดีกว่า
พักไก่ไปแล้ว
ต้มไก่เหรอ
จะต้มไก่
ชิลินทำอะไรลูก ต้มไก่เลยเหรอ ไม่เลี้ยงมันแล้วเหรอลูก
เหมือนลูกหัวแล้วตบหลังอะ
เอาไก่ใส่หม้อดีใจ
ไข่
โอ้
อกอะไรล่ะ
โอ๊กโอ๊ก
ต้มไก่กิน ต้มไก่กินเหรอ ต้มไก่เหรอ
อกอกอก
เฮ้ย ชิลินสุกแล้วเหรอลูก
ชิลินกินไก่ดิบ
ชิลินกินไก่ดิบ เฮ้ย เดี๋ยวหม้อร้อน